สวัสดีครับ อาอ๋อง เคล็ดที่ไม่ลับนะครับ วันนี้ก็จะมาบอกถึงเรื่องการออกกำลังกายแบบคุณหลี่เหลียงเหวยนะครับ พระเอกพ่อเซี่ยงไฮ้ตอนนี้อายุ 62 นะครับ หรือคุณติงลี่นะครับ เขาจะมาสอนในเรื่องของการ ตบ บนมือให้เลือดลมมันวิ่งนะครับ ตรงนี้แล้วก็ตบในช่วงของแขนเวลาไม่ให้เส้นเลือดอุดตันในหัวใจนะครับ เวลาสังเกตดูทุกวันนี้เรากินอาหารก็มีไขมันเยอะๆนะครับ เราอาจจะเป็นโดยไม่รู้ตัวนะครับ ซึ่งตรงนี้ถ้าเราตบอย่างนี้ทุกวันวันละ 9 ครั้งนะแต่ละท่าจะทำให้เราสุขภาพแข็งแรงและกระปรี้กระเปร่าครับผมก็มาชมนะครับ และเอาไปนำทำกันนะครับผมครับ ขั้นแรกนะครับ หายใจเข้าก่อนนะครับ 3 ครั้ง แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ ตบมือแรงๆนะครับ 9 ครั้ง ครับแล้วก็มาตบที่ ท้องแขนนะครับ ทำอุ้งมือขยุ่มไว้อย่างนี้นะครับ 9 ครั้ง แล้วมาทำด้านขวานะครับ เหมือนกันครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 แล้วก็มาทำ ตบ ระบบน้ำเหลืองนะครับ ให้เลือดไหลเวียนดีนะครับ 9 ครั้งเหมือนกัน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 แล้วก็มาทำด้านซ้ายนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 แล้วก็มาทำตรง วางขานะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ระบบท่าทั้งหมดนี่นะครับมันจะช่วยในเรื่องของระบบเลือดหมุนเวียนนะครับผมระบบน้ำเหลือง ซึ่งตรงนี้มันจะทำให้กระปรี้กระเปร่า และคนที่มีอาการปวดหลังเนี่ยก็จะไม่ปวดหลังนะครับในเรื่องของการตบระบบนี้นะครับ ก็อยากให้ทุกคนได้ทำนะครับทำช่วงเวลา 10 โมงจนถึงบ่ายโมงนะครับ เวลาไหนก็ได้นะครับช่วงนั้นนะครับทำเป็นประจำทุกวันที่มีเวลา 10 โมงจนถึงบ่ายโมงครับ ขอบคุณครับ